สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมมายืนอยู่บริเวณแถวๆแยกถนนอู่ทองนอก ก็จะพามาดู งานก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก มากันที่สถานีหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งตัวสถานีก็ตั้งอยู่ด้านหน้าของหอสมุดแห่งชาติ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็เป็นถนนอู่ทองนอก การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แจ้งว่ากิจการร่วมค้า ซีเคเอสที-พีแอล ผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง และสถานีใต้ดิน ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่ 2 ก็คือช่วงจากหอสมุดแห่งชาติ ไปจนถึงผ่านฟ้า มีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติมบนถนนสามเสนบริเวณปากซอยสามเสน 12 เพื่อดำเนินการก่อสร้างกำแพงสถานีหอสมุดแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 โดยจะมีการปิดตลอด 24 ชั่วโมง มีผลให้ถนนสามเสนบริเวณที่ปิดเบี่ยง ฝั่งมุ่งหน้าแยกสี่เสาเทเวศร์ สามารถสัญจรได้ 2 ช่องทาง สำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางที่จะเข้าและออกซอยสามเสน 12 ก็ให้ใช้ถนนนครราชสีมาและเลี้ยวเข้าซอยข้างสโมสรทหารบก หรือใช้ถนนอู่ทองนอก และเลี้ยวซ้ายซอยตรงข้ามโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแทน สถานีหอสมุดแห่งชาติ ตำแหน่งที่ตั้งก็จะอยู่ด้านหน้าของหอสมุดแห่งชาติ โดยมีจุดขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่ 1 อยู่บริเวณหัวมุมถนนอู่ทองนอก ทางขึ้นลงที่ 2 อยู่ตรงซอยสามเสน 12 ที่เป็นพื้นที่ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ทางขึ้นลงที่ 3 ถนนพิษณุโลก สามารถเดินไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้ ทางขึ้นลงที่ 4 พื้นที่ด้านหน้าหอสมุดแห่งชาติ สำหรับสถานีหอสมุดแห่งชาติ ขณะนี้ก็ยังอยู่ในช่วงงานก่อสร้างกำแพงกันดินของสถานี ช่องจราจรนะครับสัญจรได้เพียง2ช่องจราจร ในฝั่งที่มาจากบริเวณแถวสี่ย่านนะครับมุ่งหน้าไปทางสี่เสาเทเวศ โดยรถ ก็จะเป็นแบบวันเวย์นะครับวิ่งได้ทางเดียว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสี่เสาเทเวศ ผมยืนอยู่บริเวณถนนศรีอยุธยา ด้านหน้าหอสมุดแห่งชาติ ตามปกตินะครับรถก็สามารถจะวิ่งไปกลับได้ แต่ในระหว่างช่วงก่อสร้างนะครับก็จะวิ่งได้ทางเดียวนะครับช่วงนี้ เรามากันอีกหนึ่งสถานีนะครับตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแถวสี่แยกบางขุนพรหม ก็จะพามาดู สถานีบางขุนพรหม ซึ่งก็เป็นสถานีใต้ดินนะครับ อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูน - ราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก การจราจร ก็เป็นแบบทิศทางเดียวนะครับ โดยรถยนต์สามารถวิ่งจากแยกบางขุนพรหมไปยังบริเวณแถวตลาดเทเวศได้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแจ้งว่ากิจการร่วมค้า ซีเคเอสที-พีแอล ผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง และสถานีใต้ดินโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน - ราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่2ช่วงหอสมุดแห่งชาติถึงผ่านฟ้า แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติมบนถนนวิสุทธิกษัตริย์บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อดำเนินการก่อสร้างกำแพงสถานีบางขุนพรหมตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 โดยจะทำการปิดเบี่ยงแบบนี้นะครับตลอด 24 ชั่วโมง มีผลทำให้ถนนวิสุทธิกษัตริย์บริเวณที่ปิดเบี่ยงสามารถสัญจรได้เพียงฝั่งละ 1 ช่องจราจรเท่านั้น โดยประชาชนสามารถเข้าออกที่พักอาศัยได้ตามปกติ สถานีบางขุนพรหม ก็จะอยู่ใกล้แยกบางขุนพรหมนะครับ มีจุดขึ้นลงทั้งหมด4จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่1ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดเอี่ยมวรนุชใกล้สี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ในฝั่งขาเข้ามีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่2ตั้งอยู่บริเวณปั๊มปตท.ตรงข้ามวัดสามพระยา ในฝั่งขาเข้ามีบันไดธรรมดาและบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่3ตั้งอยู่บริเวณโรงพิมพ์สีหงส์ในด้านฝั่งขาออกมีบันไดธรรมดาและบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่4ตั้งอยู่บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทยถนนวิสุทธิกษัตริย์ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อนพร้อมลิฟต์โดยสาร โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน - ราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกมีกำหนดเปิดให้บริการในปี 2571 ขณะนี้สถานีบางขุนพรหมนะครับ ยังอยู่ในช่วงงานก่อสร้างกำแพงกันดินของสถานี รถยนต์ก็สามารถสัญจรได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้น ทิศทางเดียวนะครับ ตั้งแต่ช่วงบริเวณแถว หน้าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะมุ่งหน้าไปบริเวณแถวบางลำพู ก็เป็นความคืบหน้านำมาฝากกันนะครับ2สถานีหอสมุดแห่งชาติและสถานีบางขุนพรหมซึ่งอยู่ในสัญญาที่2เป็นสถานีแบบใต้ดิน บนถนนสามเสน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุข งานการที่ทำขอให้ราบรื่นสดชื่นตลอดทั้งวันสวัสดีครับ